จริงๆแล้วแหละ หน้าผู้ชายออกไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย สูตรไม่ต้องเข้าแล้วมั้ง 3-2 เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมคาร์บอยสาวนะครับผมเกมคาร์บอยนะครับผมเป็นเกมยอดฮิตอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผม อันดับแรกเนี่ยเราดูตารางการจ่ายกันก่อนนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม มา คร่าวๆเอาคร่าวๆเอาแค่คร่าวๆพอ นะครับผมเอาแค่คร่าวๆพอเอาหาวเฉยเลยมาจะเข้าประมาณนี้นะ เริ่มกันไปก่อนเลยครับผมชิวๆเบเบกันไปผมเล่นแหลกกันไปก่อนครับผม แตกหนักแตกเบาว่ากันไปแตกหนักแตกเบาว่ากันไป แตกหนักแตกเบาว่ากันไป สวยงามโอ้ เบ็ด1 บาทแล้วนี่เบ็ด1 บาทแล้วนี่ เบ็ด1 บาทแล้วนี่ แล้วเข้าเลยและมันเข้าให้เลย ถือว่าสวยงาม ถือว่าสวยงามสวยงาม อ้าวไม่มาเลยทีนี้ ก็เราไปเต็มๆอยู่ที่ 1,800 นะครับผมสวยงามถือว่าสวยอยู่ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ หนูแล้วนะผู้ชายออก เราจะออกเสร็จแล้วปุ๊บ หนูจะออกหน้าอื่นด้วย อะไรไป 1,200ก็ได้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้เยอะใช้ได้เยอะ แล้วผมมาแบบไม่ต้องรีบนะผมเรามาแบบค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วเหมือนจะหมวกแล้วก็หน้าผู้ชายจะออกตาม หมวกมาหมวกมาหมวกมาแล้วนี่คูณ8แล้วด้วย 3,200ของดีอ่ะ ของดีอย่างเงี้ย ของดีจัด มาดิครับ สงสัยต้องเข้าสู่จริงๆแล้วแหละ หน้าผู้ชายออกไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย สูตรไม่ต้องเข้าแล้วมั้ง 3-2 สูตรคงไม่ต้องเข้าแล้วมั้งครับผมเนี่ย 38,000 38,000 สูตรเสิร์ชไม่ต้องเข้าแล้วแหละ สูตรเสิร์ชคงไม่ต้องเข้าแล้วแหละ สูตรเสิร์ชคงไม่ต้องเข้าแล้วละมั้ง สูตรเสิร์ชคงไม่ต้องเข้าแล้วแหละมั้งไหลยาวอย่างนี้แล้วมันต้องเข้าแบบขวดเบียร์เข้าไปอีก 28,000 อ่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเอาไปจากกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม